ปุ้งลอสซอรัสเก้าล้านต่อวิ
ปาดาว
ลอสซอกินี่
นายบอกว่าฉันได้รถ ติปปี้ตอปปี้ตาโก้เห็นก็ได้จริง <laughs> จัดการ
จบซาหัว รอติดสถานะ
จัดการหน่อยจัดการ
นายรอติดสถานะอะไรแป๊บ
วิ่งตามนายไปอ่ะ
โอ้ย ติดเถอะแบบว่ากรรม ไม่ติดอีก
มันวิ่งตามนาย
ไม่มีอะไรติดได้แล้วอ่ะต้องซื้อแล้วนะไม่มีอะไรติดได้แล้วโอ้ยไก่พุดเมดูซี่นาย
งั้นฉันขอจ็อบนะ
ไก่พุด
งั้นงั้นงั้นฉันขอจ็อบนะนาย
โอเคไก่พุดเมดูซี่มาดีเลย
หายากมากเลยนะเนาะ
ใช่ไม่ติดแล้ว
ชอบชอบชอบ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้พุดเมเมดูสิ
ชอบ ชอบสะหูเลยโอ้
มันไม่ติดอะไรอยู่แล้วมันไม่มีอะไรให้ติดเลย
เวลาตอนกดหน้าดูมันจะขึ้นชื่อใช่ไหมมันเขียนว่าอาชีพอาชีพอาชีพสะหูเลย
อาชีพอาชีพอาชีพสูนะคูณแปดโชคมาแล้วคูณสิบ โชค
สบายรีบรีบโตมาโต
ฮึบฮึบเออหวัดดีเค้ก ดีสปริง มาอีกแล้ว
ซื้อ
เอ้ย เออฉันได้มือตบยินหยาง
เออ หายากมากนะไหน บ้านแซมมี่มาบ้านแซมมี่มาหน่อย
มีอะไรดีตัวดีๆขึ้นนะ
ปากกาละมัดเต็มบ้าน
เอ้ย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 อะไรอ่ะ อีเวนต์ใหม่เหรอไม่ใช่แซมมี่แล้วแต่เป็นอีนี่แทน
ปากกาละมัดเต็มบ้านเลย
<laughs> กาลมาทั้งบ้านด้วยนะ
ฉันซื้อนะฉันซื้อ
ปากกาลมาทั้งบ้าน <laughs> สวยเลย
<laughs>
มี secret บ้างไหมไม่มีเลย
ไม่มีนี่ตัวฉันยกอยู่ตัวเดียว
เอาบลอสบอมบนีโต๊ะมา
มันโนฟอเจอร์ โอ้ย
อ่า
ตัวอะไรมันจัดการฉันเกลียดไอ้ตัวนั้นมันมาโยนใส่ฉันน่ะนายคิดเหมือนกันไหม
ก็
นายเคยโดนโยนไหม
คือ
<laughs>
<laughs> สบายแล้วได้ตัวเก้าล้านต่อวิมาแล้วกว่าจะได้นะ
โอ้ ไม่มีวันได้ Lost Mobilim เสือแอม NOOB
แซมมี่มาดีดนิ้ว ไม่มีตัวดีนะ
เฮ้ยนายฉันโกรธเลยนะฉันจะไปต่อยมันเลยนะนายคิดเหมือนกัน
จะขึ้นยังไงอ๋อ
ใช้ปืนตะขออ้าว
อ้าว
<laughs> หนีฉัน
มันหนีพวกเรากันอ่ะมันกลัวพวกเรากัน
นี่เนี่ย
มือตบฉันนายดูอย่าเพิ่งเอาพึ่งสิ
นี่ฮะ
นี่นะครับมือตบลองเทสกับนายดู เป็นไงไปดูหน้าจอหมูโตได้
ตบ โอ้
ทำไมนายตัวดำโอ้
โอ้โอ้อ้า โอ้
โดนตึงไปซะ
ว้า โกรธนั้นนายมานี่เห็นจะโชว์อะไร นี่
เออฉันตกแมปเลย
วันนี้มาอีกแล้ว
secret อย่าเพิ่งซื้อจ้ะเพราะว่ามันเข้าเครื่องวัฒกรรม กินอย่างมาแล้ว เอาไม่ได้ ไม่เอาแล้ว ฉันเอาเอง
ฐานเต็ม
ฉันเอาไปรวม
ค่ะ
อ้าวติดนี่อีกหนึ่งล้านต่อวิ
หมอมีเตอร์บันตี
เฮ้ยแจกตัวอะไรหน่อย แซมมี่ทำไมเขาเริ่มไม่ค่อยแจกแล้วเนี่ย
เออแซมมี่เหมือนอย่าบอกว่าคนนั้นคนนั้นมาคุมเทน
ไม่ใช่ แซมมี่ยังพูดอยู่
แซมมี่ไม่พูดแล้ว
ขอ
Bambu Bambu Sahur.
ลำบุย
<sighs>
ซื้อตัวที่เต้นอยู่บนเรือ
เอ็มบูเบมบูซาฮัว
เสาอะไรจะมาเดี๋ยวหญิงอย่างจะหายไปจากเกมแล้วนะ
นี่ดูอินเด็กมี โอ จี สองตัวแล้ว ซึ่งเราก็เป็นไปไม่ได้ที่จะได้สักตัวหนึ่งหรอกนายเชื่อไหมเหรอ
เฮ้ยตัวธนูตัวใหม่ตัวธนู
ลูน่าปะ
ไม่รู้อ่ะ
มันชื่อว่าลูน่าปะ
ไม่ใช่ ถ้ามันเกมตัวจะฟอสแล้ว
แฮกคอหรือเปล่า
ไม่ใช่
ฉันขายออกาเลโลออกาลาล่าลาวาเลยนะ
มันมันหาลาวาไม่ได้วะนะ
รู้ นายก็พูดแบบนี้ทุกครั้งอ่ะ ฉันไม่เอาแล้ว
กาลาล่า
หกแสนต่อวิเอง ฉันจะขายตัวที่ไม่หนึ่งล้านต่อวิดีไหม
เอ้ย
skip แล้วนายมี่ skip แล้ว แจ็คแจ็คแจ็
โฮสเกลิตันนู
ค <laughs>
Jack Jack.
ขายเลยเลย
มาสเกนูสกูบิเรียนู
ฉันเอาของมาก่อน ฉันอยากรู้เค้กทำอะไรได้ นายเป็นตัวทดลองหน่อย
นายอยู่ไหนฉันอยู่ด้านหน้านะ
นี่ หน่อยอย่าร้องโหน
ฮิฮิ เว้ย
โอ้ ล้มนานไหม ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเลยนะ
นี่ นี่ไง
เค้กเนี่ย แล้วอันเนี้ย ฉันไม่เคยใช้กับนาย
นี่ขอเรียน
เอ้ย อย่าเพิ่งซื้อนะ
เว้ยแก มันติดอะไรอินโดนีเซียโอ้ยไปแล้ว
มันคืออะไร
นายดูฉันมองมุมกล้องก่อนเถอะ
เออ
นายแล้วที่บอกยิง
ยินยาง
ยิงยางไป แล้วแกล็กซี่ของหาไม่ได้
ซื้อแล้ว ไม่มีอะไรติดได้แล้ว
Lucky Block. Los Lucky Blocks.
ตัวอะไรตัวอะไร
ฉันก็ไม่รู้ ฉันเปิดไปแล้วเนี่ย รอลุ้นกันทีเดียวนะทุกคน
ตัวอะไรแกล็กซี่ ลอตโตตินี่
อเลสโย
มันนาเลยลอตโตตินี่
แต่ไม่ติดอะไรก็เลยถูก
สามล้านเลยนะสามสามล้านเลยนะ
อเลสโยพอมันเป็นดินอย่างมันตัวขาวทั้งตัว เนี่ย นายลองมาดู
อย่าขายนะ เก็บไว้
นายเอาไหม ฉันไม่เอานะ ถ้าบอกอย่าขายอะ ถ้านายไม่เอาฉันขาย ตึงตึง
ไม่นายเอาเข้าเครื่องเลย
เออใช่ เอาคืนฉันมา
ดีฉันหน่อยดีฉันหน่อยนะ
โอเค
เฮ้ยติดเรนโบว์เนี่ยนายมองกล้องฉันอ่ะ
ฉันขอเปิดเพลงนิดนึงนะ ทุกคนได้ฟังแป๊บหนึ่ง ตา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 อูดินดิน
โอ๊ยฉันผิวดำไปตลอดชีวิตแล้วซัวแล้ว มันทำให้ผิวดำอยู่เลย แขนฉันดำด้วยกลายเป็นนายนี่ของฉันดิ ดูดิแล้วสปริงฉันมันหลุดออกจากมือฉันแล้วเนี่ยเสามาอีกแล้ว แม่ปกกระมอดก็ ก็ไม่หญิงเลย
ฉันเปิดเอง เปิด
Mattina.
เฮ้ยสวย
<laughs> ไม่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 ตี้นะ
ปกกระมอดมัตตี้นะ เสียงมันมาแล้วสวยแล้ว
เอออันใหม่
ไอ้ก่อนนี่ฉันไม่เคยได้นายขโมยฉันเหรอ
มันมันเขียนว่าอะไร ชูการ์ลัส
เดินช้า นายขอลองนี้หน่อย นี่แหละโอ้ดิสโก้มันก็คือดิสโก้มันก็คือระเบิดดิสโก้ฉันกลายเป็นมนุษย์ดำเลย
W W ฉันกลายเป็นมนุษย์อะไรของนายไม่รู้
เป็นไงล่ะ มือฉันเป็นตะขอเลย
เฮ้ยตัวอะไร แบมบูแบมบูเสาหัวมีโอกาสหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ได้เป็นแบมบูแบมบูเสาหัวนะ
เลยได้เป็นตัวอะไร
เป็นตัวหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะจะเป็นอะไรสักอย่าง
เล็งเล็งเล็ง
เอ้ยขออีกตัวได้ไหม
เฮ้ยเรือมาสอง
ขออีกเรือนึง ขอตัวแลๆหน่อย อ้าวไม่มาแล้วภายในอีกสามอันเรือมาหนึ่ง
เรื
สอง
อ
สาม
ยัง
สาม
สาวเรือ
สามเห็นไหม
Pagi pagi.
อ่า
วันนี้วันนี้ก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไงเพราะนายพูดว่าตัวแล้วโอกาสเอาเลย
ไม่ใช่ มันจะมีตัวอยู่ตัวหนึ่งโอกาสหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ได้สักทีเนี่ยเดี๋ยวก็มาเรือเรือเรือมาเป็นร้อยอันเลยได้ไหม
เรือจะมาแล้ว
เรือมาหนึ่งร้อยอันได้ไหม
อ้าว
นะ
Los Lucky Block.
โอ้ตาฉันแล้วนายได้ลอสไปแล้วนี่ใช่ไหม
เจก็ข้างนี้
เออนายเอา lucky block ไปเออลอส lucky block สองอัน
ไม่เอาใช่ไหม
อ้าว อยู่แล้ว
งั้นฉันขอลอสเซอร์ที่บล็อกต่อไป
ฉันเอาไง
อันนั้นนายเอาไปยัง
เอาไปแล้ว
งั้นอันนี้ต้องเป็นของฉัน
นายก็เอา lucky block ขั้นกลางไปแล้วไง
เอ้ย
เอ๊ะหายไปไหนแล้ว
หลอกกัน
เออติดไฟเออ เฮ้ยลอสอะไรลอสคอมบิเนลอสโมเมนีโตตัวที่กากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้อะ
ย่าอุ้ยลอตอัลกาลิสโตส
<laughs> ตัวที่กากเหมือนกัน
ดีนะ
ดูนะฉันกระโดดไปไกลมากแถมกลับมาที่เดิมได้ดูนายดู นายดูฉันนะนายดูโอดูก็สีลาลีลาลาลา
เวลาฉันอยากรู้
ทำได้ไหมเออมาแล้วเออเก็บหมดเลย
Matina.
ฉันเก็บได้สองอัน
มัตตีน่า เฮ้ยฉันขอบ้าง
แล้วก็มันก็ได้ทั้งคู่อะมันจะไปอยู่ตรงกลางอะนายรู้
ฉันขอไปกดนายฉันกดฝั่งนี้บ้าง อุ้ยอาวุธใหม่ อาวุธใหม่ใช่ไหมเนี่ยอาวุธใหม่
อาวุธใหม่
อาวุธใหม่ฉันขอลองหน่อย
เฮ้ยโอเคมา
ทดลองให้ทุกคนดูอ่ะ
มา
นี่นะ
เอ๊ะเอ๊ะ ตาฉัน เฮ้ยของนายดีนะเนี่ย
เออฮ่าฮ่า โอ้
<laughs>
เฮ้ยล้มนาน นี่นะ ยิ่งลำบากนะ
แซมมี่มาแล้วแซมมี่มาแล้วเปิดเพลงนิดนึงให้ทุกคนฟังว่าเป็นไง
แซมมี่ตัวใหญ่เกินไปแล้ว
ให้มันใหญ่กว่าเดิม
โอ้ฉันฉันเหยียบหัวมันได้แล้วเหยียบหัวมันได้ ฉันเหยียบอยู่บนหัวแซมมี่ก็ตกมา
ผมผมดีเลย
โอ้อะไรเนี่ยมันเครื่องเครื่องฟอกอากาศลูกอมฟองอากาศถ้าอาวุธกดได้รัวๆคือดีมาก ให้ทุกคนรู้ไปเลยเผื่อทุกคนได้ แล้วไปเกลียนคน โอ้ ลาลาเลโลเห็นฉันว่าเป็นคนไม่ดีหมดเลยตีฉัน จะปล่อยเลยโดนฉันน่ะนายอยู่ไหน
ไม่บอก
เป็นนี่ใคร
เขาบอกว่า เหมียวเหมียว secret เหมียว โอ จี มัน spawn มาร้อยห้าสิบตัวแล้ว
เหรอ
อ่า
ปลาดาวฉันอยากรู้ว่าข้างในอยู่ได้
เออมาแล้วเรือ ตัวอะไร
Bamboo Sahur.
ท่านปล่อยตุ๊กตานี่อยู่นายแอบได้ไหม
ได้แต่บัมบูบัมบูเนี่ย
จะฮู้แล้วไอตัวดื่มกาแฟนั่น
เออ
ไอตัวดื่มกาแฟน่ะ
เมื่อไหร่จะได้ตัวอื่นนอกจากบัมบูบัมบูตัวหัว
แล้วตัวดื่มกาแฟ ไอซีเควตนั่นเลย
ไปแล้ว
เออ นายหาฉันไม่เจอ
นี่เรา
ไหน
นี่ใน
อ๋อตกมาเอาไว้เอาไว้
เนี่ย อ้าวอย่าบอกนะว่าจบแล้วอ่ะอย่าบอกนะว่า
ปะดาวตัวฉันไม่ยิงหยาง
ดีแล้วก็ดี
นายดูตัวฉันนี่ตัวฉันไม่ยิงหยางตัวเลย
อัปเดตหน้าจะเป็นจะกลับไปเป็นจะเป็นตีสองแล้วปีตาปีตาปฏิปา
นี่แน่ นายอยู่ไหน
โอ้โอ้โอ้
เออนี่แน่โอ๊ย หล่น นายอยู่ไหนนายอยู่ไหนนายอยู่ไหน มาแล้วไงฉัน
โอเคงั้นสำหรับ Admin About อุ้ย Admin Abuse วันนี้ก็พอแค่นี้ครับโอเคบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
โอ้